โอ้โหเพื่อนๆเหมือนที่ฝันไว้เลยเห็นหลุมพรางนี่ไหมเนี่ยเฮ้ย
ไหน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 
แล้วเห็นฟางนี้หรือเปล่าเนี่ยเห็นป่ะ
เฮ้ยเราเห็นมันยิงปืนใหญ่ข้ามหัวเราไหมเนี่ยว้าย
โอ้ย อูลือใช้แบกขาทหารโดดลงมาเกือบเหยียบผมเลยนะครับเนี่ย
ทุกคนเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้ย
พวกเราปลอดภัย
นี่ครับอาหารกินเลยผมจะไปยิงมันก่อน
ผมยิงบ้างได้ไหม เราฝึกภาคสนามทั้งในป่าทั้งลพบุรีมานะครับหมู่
ไม่ได้ครับจนกว่าผู้บังคับกองร้อยจะสั่ง
โอ้ย
เอ้ยเฮ้ย
มันซัดไม่เลี้ยงเลยเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยหายใจหายคอเลยสิเพื่อนเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ผมไม่ขึ้นเลยอ่ะ
มันซัดทั้งปืนใหญ่และปืนเล็กถี่ยิบอย่างนี้ จะให้ผมยิงช่วยได้หรือยังครับหมู่
ก็ได้ครับเอาปืนไปแต่พวกคุณต้องไม่บอกผู้บังคับกองร้อยเป็นอันขาดนะครับ
เอา อยากได้แผ่นดินไทยนักใช่ไหม มาเอาไปเลยแต่ไม่ใช่แผ่นดินไทยนะ เป็นกระสุนของคนไทยเอาไปเลยนี่ นี่นี่